โอ้ พร้อมจะส่งอีกหนึ่งลำนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับผม ครั้งที่แล้วเป็นกลาง สี่ นิ้วนะครับ แต่วันนี้กลางเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ แหลม สี่ นิ้ว เป็นตู้ all in one นะครับผม ไม่แท้ ด้านบนนี่เอาไว้วาง power นะครับ มีปี มี power ขาดดีแบบหน่อยๆอยู่ตรงนี้นะครับผม สิใส่หยังเข้าไปก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาฝาใหม่นี่ปิดเลยนะครับ แบบนี้แหละครับผม อืม ส่วนเรื่องสายสัญญาณอีหยังกับลูกค้ากับต่อเองนะครับ ตัวนี้ซับเบสใส่ด้านหลังนะครับ แบบนี้ครับผม ครับ เป็นห้องปิดอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ล้มหน้าดอก ไปกระแทก มาใส่ห้องเปิดตัวนี้ออกมานี่นะครับ ล้มก็จะเกี่ยวมาผิดแล้วครับผม นี่ครับ ด้านหน้าแบบนี้ครับ เท่ๆอย่างนี้แหละครับผม อ่า ส่วนเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ต้องไปถามเจ้าของตู้เบิ่งครับ เสียงบ่ผิดหวังนะครับ ลองเทสมาแล้วนะครับตัวนี้ ต้องยกให้เลยครับ ขนง่ายสะดวกนะครับ จบในใบเดียว นะ ใครที่เอาไปใส่พวกบอร์ดบลูทูธก็ได้นะครับ ที่มันเป็นแอมบลูทูธเดียวๆนะครับ พวก เอช ที สองหนึ่ง พวก ที บี สองหนึ่ง จังซี่นะครับ ที่มันสามารถขับดอกโค้งปั๊มสิบนิ้วได้ก็เอาไปใส่เบิ่งนะครับผม นี่นะครับ ใครมักสายแบกนะครับ หมายความว่าหนักๆกันนะครับแบบตู้หนักๆกับตัวนี้ก็แนะนำนะครับผม เบสนี่รับรองลูกใหญ่กว่าพวก หกจุดห้า นิ้ว หรือว่า ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเบสสิบนิ้ว นี่ แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ดูความหล่อด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับผม หล่อมากนะครับตัวนี้ รอบใบก็ยิงตะปูเกลียวให้นะครับผม นอกจากจะยิงลูกแม็กแล้วก็ยิงตะปูเกลียวให้พร้อมนะครับ งานของช่างเปรมที่ประมาณนี้นะครับผม อาจจะไล่ตาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ซื่อมันจะนิ่งโพด อืม